สวัสดีครับ หมอธัญวัจน์หมอผ่าตัดไทรอยด์นะครับ วันนี้นะครับหมอก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการ check up ตรวจสุขภาพประจำปีของคนไข้กันนะครับ หมอใช้คำว่า โปรแกรมส่วนมากที่เราซื้อๆกันนะครับ มักจะไม่มีตรวจคัดกรองมะเร็งไทรอยด์นะฮะอันนี้สำคัญมากเลย ถามว่าเออทำไมถึงไม่มีโอเค การที่เขาใส่เข้าไปเพิ่มอีกอันนึงเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ราคามันสูงขึ้นขายยากขึ้นใช่ไหมฮะ บางคนเราก็จะดูว่าเออเราเอาเอาเอาโปรแกรมที่ราคาดีไว้ก่อนอะไรเงี้ย แต่หมอบอกเลยนะครับ เรายอมเสียเงินสักหนึ่งรอบนะครับ ต่อห้าปีต่อเนี่ยห้าปีโดยตรวจสักรอบสิบปีตรวจสักรอบก็ได้ฮะแต่ขอทำสักหนึ่งรอบนะฮะก็คือการคัดกรองมะเร็งไทรอยด์ด้วยอัลตราซาวด์นะครับ หมอเน้นย้ำเลยครับด้วยอัลตราซาวด์นะครับเจาะเลือดบอกไม่ได้นะฮะ คือมะเร็งไทรอยด์ต้องดูจากอัลตราซาวด์เท่านั้นนะครับแล้วมันไม่ค่อยมีอาการด้วยนะครับ คนไข้ที่หมอเคยรักษาเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยอายุน้อยสุดคือ สิบสี่ ปีนะฮะคนไข้หมอเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรวจสุขภาพสัก เราตรวจปีละครั้งใช่ไหมฮะเราก็ขอเขาเพิ่มอัลตราซาวด์ไทรอยด์ห้าปีครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ จะทำให้เรารู้เลยนะครับว่าเราเป็นมะเร็งไทรอยด์หรือเปล่าจากอัลตราซาวด์นะครับเจาะเลือดจะไม่บอกไม่ได้นะฮะ คนไข้ชอบบอกหมอมากเลยว่าเจาะเลือดก็ปกติดี check up ทุกปีแล้วทำไมเป็นมะเร็งได้อ๋อเพราะว่าเขาไม่ได้ตรวจอัลตราซาวด์มาก่อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ใจเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องไทรอยด์นะฮะถ้าเราเป็นมะเร็งไทรอยด์โดยที่เราเจอตั้งแต่ก้อนเล็กๆเนี่ยหมอบอกเลยว่าโอกาสแทบจะหายขาดเลยนะครับถ้าเราได้ก้อนยิ่งเล็กยังไม่แพร่กระจายได้ระยะที่ระยะต้นมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะได้ขนาดที่เล็กกว่าหนึ่งเซนเนี่ย โอ้ถือว่า happy มากเลยนะครับ หมอบอกเลยว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับอย่าลืมเพิ่มอัลตราซาวด์ไทรอยด์ไปในการตรวจสุขภาพนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ